พี่น้องสดๆ พี่น้องเอ้ย คักครับคักคัก ตอนนี้ประมาณครึ่งกิโลแล้วครับนี่ ใส่ถุงยางเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่เห็นแล้วบ่พี่น้อง
เป็นยังไงปลาทอดธงบอกลักษณะมาหน่อยสิ
ปากยาวๆแหลมๆคล้ายๆกับปลาอย่างวะ ทะเล นี่ครับเมนูครับ ทอดธงทอด
กำลังทอด
ว้าวเสียงครับเสียง กำลังทอดกำลังทอด สวัสดีครับผม พบกับผมครับเกียรตินำกินครับผม วันนี้จะไป พาพี่น้องไปเบิ่งกันยามมองครับเด้อ ใส่มองไว้ตั้งแต่จักโมงเนาะบัดนี้4 โมงแรงเนาะ ครับ ครับมากับทีมงานครับผมพาไปยามมองครับผมนะครับ ขึ้นเรือนะครับ วันนี้เรามีเรือ ยางเรือพลาสติกครับผม โอเคครับ นี่น้ำวังฮวกครับพี่น้องน้ำบ้าน คำเตยครับน้ำวังฮวก มองที่หรือมองห้างครับ มองที่โอเค เสียงปลาครับพี่น้อง ปลาซอบเนื้อนี่ ครับมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ เอาครับ มาถึงตอนแรกครับ โอ้โหพี่น้องปลายัง ปลาคุยลามเพียบ ไปถึงปลาเขา ก็
อยู่ในถุงยางอยู่ใน
โอ้เพียบเลย โอ้ปลาพี่น้องปลาทดทงหู โอ้บ่อึด พี่น้องสดๆพี่น้องเอ้ย คักครับคักคัก เสียดายมีคนมานำครับ มีปลาทดทงเนาะ ภาคกลางเขาเอื้นปลาอย่างนี้ ในพัน ปลา ปันทรายบ่
บ่ดูปลาปากเหงา
งอปลาปากเงา ครับมีแต่ปลานี่ครับพี่น้องเอ้ยหมันมันนี่ครับหมันหมัน มองที่ครับ เส้นครึ่งบ่2 เซนครึ่งครับผม ปลาคาบของก็มีครับพี่น้องปลาคาบของ ปลาใหญ่สุดในโลกครับปลาคาบของ คาบห้องน้ำของได้เนาะ อุ้ยปลาซิวเข้ามีบ่ ในพัน ปลาซิวเข้ามีบ่นี่บ่
เนื้อปลาซิวเขา
โอ้ปลาซิวเข้าปลาแซ่บบ่นี่ ปลาซิวเข้าโอ้ใหญ่ปลาซิวอ้าวครับ แถวภาคกลางเขาเรียกปลาซิวอ้าว บ้านผมเรียกปลาซิวเข้า แล้วครับโอ้ได้ ยำได้มาหลายครับมีตัวใหญ่ครับปลาทดทง เทียบเลยครับ
เงา
ปลาปากเงา โอ้ มีปลาแนวเดียวครับผมส่วนมากมีแต่ปลาทดทง
แล้วอุ่นกิโลละ100
กิโลละ100พี่น้องเอง ถ้าตากแห้งกิโลละ150บ่
อยู่แถวอื่นเขาขายโลละ100แต่ว่าอยู่บ้านเขาขาย150
ถ้าตากแห้งครับพี่น้อง
ถ้าตากแห้งเรา200
รอทอดอย่างเดียว บรรยากาศล่องเรือพี่น้องโอ้ ยามหนาวครับพี่น้องวันนี้ อุณหภูมิจักองศาวันนี้ 1,000
16
16 องศาครับนครพนมครับผม อยู่ที่หัวเรือครับ
16 องศาอยู่ที่ตำบลคำเตย
ตำบลคำเตยอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
แต่ว่าในตัวจังหวัดมี18.9
ลมเพียบเลยครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีมากแต่ตอนนี้อยู่ในน้ำครับผมถ้าตกมานี่หนาวหนาวเลยนี่ <laughs> ตกลงน้ำนี่หนาวแน่เลย ตอนนี้ประมาณครึ่งกิโลแล้วครับนี่ ใส่ถุงยางเรียบร้อยพี่น้องเลย นี่เห็นแล้วบ่พี่น้อง มีแต่ปลาส่วนมากเป็นแต่ปลาทดทงครับอย่างเดียวครับ ปลาสีเข้าได้วัน 2-3 ตัว ของแซ่บๆได้ 2-3 ตัวเอง ปลาทดทงนี่เมนูอย่างพันแซ่บทอดบ่ ทอดครับปลาทดทงนี่ทอด หมกหม้อก็ได้ สดๆใหม่ๆ หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ นอกจากคำเตย โอ้พี่น้องเอ้ยเก็บปลาบ่หวาดไหวนี่ จนเมื่อยเก็บพี่น้องเอ้ย ปลาน้อยครับ แต่มันได้หลายครับ แสดงว่าบ้านเฮาอุดมสมบูรณ์อยู่ เก็บปลาใส่ถุงแยงครับพี่น้องเอ้ย มองทีครับมองที ฟานออกมาแน่ นายพราน ปลาฮะ โยนออกมาไกลๆนี่ ใกล้ค่อยดีกว่า อยู่เทิงพู้นนะ กวาดลงมาเนี่ย กวาดลงมา โอ้เพียบเลยพี่น้องเอ้ย
ปูกินก็มีเนาะ
หลายจนผู้ใดเฮ็ดปลาแดกก็ได้เลย บุ้งนี้มาแต่ปลาเข็ง เป็นนายพรานโสดบ่ นายพรานโสด อยากได้แต่ปลาเข็ง เพียบเลยครับ โอ้ เก็บนำบ่ทัน โอ้ย เพียบเลยพี่น้องครับ โอ้ย นี่ครับ นี่ยังไม่หมดนะครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย ขี้คร้านฮอดเก็บพี่น้องเอ้ย เพียบเลยครับพี่น้อง กวาดลงมาเนี่ย นายพราน
โอ้ ยกไปสิมี
โอ้
ใส่ถุงพลาสติกเอา
ปลานี้จะใจเสาะนะครับ ขึ้นจากน้ำแป๊บเดียว ตายเลยครับพี่น้อง ช็อกเลยครับ เหมือนปลาซิว มันเหมือนปลาหมอ ปลาหมอมันสิบ่ตายง่ายครับ ปลานี้ ขนาดมีน้ำเลี้ยงอยู่ครับเนี่ย ยังตายเลยนี่ โอ้ ปลาขะแยงนี่ อันตราย วันนี้เราสิทอดปลาทดทงปันพี่น้องเบิ่งครับ โอ้ครับ ตอนนี้เราก็ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังกลับครับพี่น้อง นี่ครับผลงานครับผม มื้อนี้ ได้ประมาณ 2 โลกว่าครับ 2 โลกว่า ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปเฮ็ดเมนูกินครับ เฮ็ดกินตัวนี้นะครับพี่น้อง ดึกๆ นี่ หนาวๆ บรรยากาศ เฮ็ดกับข้าวกับแกล้มก็ได้ครับ กำลังพายเรือกลับพี่น้องเอ้ย พายเรือไปขึ้นท่า คอยเบิ่งครับว่าจะเฮ็ดหยัง เมนูหยังกินครับพี่น้อง เพราะมันหลายเลยครับ หลายปลาก็หลายเมนู คันสิก้อยก็ต้องหามดดอกมดแดง คันส้ม ทอดก็ต้องหาน้ำมอกน้ำมัน เอาพี่น้อง ถ้าเบิ่ง มาเทียบท่าแล้วครับ ขึ้นนะครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง กับพรานแล้วครับ พรานงิ้ว หยังเกาะตีนนี่
เบ็ดเด้อ
บ่ โอ้ สมพอเลย
นี่ย่างมาขึ้น
เนี่ยติดกางเกงวะนี่ เบ็ดเนี่ย โอ้ พี่น้อง เบ็ดติด <laughs> ทุลักทุเลมัน เอาครับ
ปล่อยเลย ปล่อยเลย มันขึ้นแล้ว
ขึ้นเทียบท่าเรียบร้อย บรรยากาศลมหนาว โอ้โห มา ผลงานครับ วันนี้ผมกับพรานงิ้ว จวด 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 ว้าวพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ไปยางมองมาครับ ปิ้งปลาซิวเข้าปลาซิวเอาบ้านเพิ่นเนี่ยบ้านผมเอิ้นปลาซิวเข้า ตัวนี้ตัวต้นปลาเสื่อมมั้งเนี่ยบอก
ปลาเสื่อม
ปลาเสื่อมปลาเสื่อม นี่ปลาซิวเข้า สดๆเรียงๆว้าว ยามหนาวซ้ำปลาซิวเข้าแห้ง
มันบ่แซ่บเลย
แม่นบ่ลองดู
มันเค็ม
เอาลอง
มันเค็ม
เอาลองดูครับ
มีแต่เกลือ อันนี้ไฟแม่
มันดีบ่
ฮะ
ยามเนี่ย บ่
มันคือปลา
โอ้โห ครับผม
อย่างไหววะ
ครับทีมงานของเราครับอยู่นี่ครับ อ๋อเมนู
ไม่ยังนะซอสบ่
เมนูปลาซิวเข้าในปิ้งเนาะ
ปิ้งก็ตำหุ่ง
ครับผมก็ตำหุ่ง
มาไหมพี่
นี่กำลังทอดปลาทดทง
เป็นยังไงปลาทอดทงบอกลักษณะมาหน่อยสิ
ปากเงาๆแหลมๆคล้ายๆกับปลาอย่างวะ ทะเล นี่ครับเมนูครับ ทดทงทอดว้าวเสียงครับเสียง
กำลังทอดกำลังทอด
โอ้ กระเพาะอันนี้ กระหัวบ่
จัก
หัวเหรอเป็นบ่
บ่ถ้าเราดูนี่มันเป็นน้ำ ลูกจ้างเดือนเพ็ญมาจังซี่
สุดยอดครับพี่น้อง หอม หอมสุดยอดเลย สดๆครับ พี่น้อง เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราทอดอยู่
น้ำมันเราไม่เยอะ น้ำมันเราเหลือนิดเดียว
เราโรย
รสดี
ของแซ่บของนี้
โรยแล้วเนี่ยรสดีโรยแล้วเนี่ย
สุดยอด
เอาไปเทใส่จานนั้นแล้วเอาขึ้นมา
ทีมงานของผู้ใหญ่ยศครับกับเกียรตินำกิน
ไปกินเนี่ย
ภาษาไทยเขาเอื้นปลาอย่างไร
ปลาทดโถง
บ่ ทดแล้วมีธงอีก
แม่
ทดทง ชื่อเข้าโรงเรียนมันนะบูจัก ยังไม่ได้ตั้งเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้เรียนมันเป็นยุคโควิดนะก็เลยลืมชื่อมันได้ยังไง มันมีการเรียนการสอน ก็เลยบ่มีอันซื้อเข้าโรงเรียน
กินอยู่กับป้า
กินอยู่กับป้าน
อนอยู่กับดง ว่ามันนี่พี่น้องเอ้ย สิพากันนอนตรงนี้บ่มันนี่
หมุนแซ่บหูแซ่บ
ครับ ทีมงานพยุทธพานอนพอดีมันก็ที่นอนน้ำ นอนนี่เลยมื้อนี้ อื่นมีกฐินครับ
นอนกินบรรยากาศ
จักองศามื้อนี้ครูแคท ตอนนี้ ประมาณ เจ้าปะ
ตอนนี้ประมาณ
3 ทุ่มกว่า
โอ้ย 20 องศา
20 องศาเนาะ โอเคครับ 20 องศา ภาษาบ้านเพิ่นครับ เพิ่นมาข้ามมาทางนะผม
มาแต่ปากห้วย มาแต่แขวงคำม่วน
มันผ่านงิ้วไปสิล่ะ
ไปเอาของอยู่ในวัด
ของมาถึงเก็บน้ำสักพักเลย
ผู้ใหญ่บ้าน เขาเจ้าฝากมาถามว่า
ครับ
น้ำประปาเจ้าน่ะ
มีหม่องนอนอยู่ครับ นี่ครับ ที่นอน
มันเป็นหยัง
หม่องนี้ครับ เราจะนอนกันตรงนี้ บางส่วนก็นอนอยู่กองไฟ พี่น้องเอ๋ย เนาะ บรรยากาศบ้านนอกของเราครับ นอนใส่นอนหั้น นอนได้หมด
นอนบ่ได้เด้อ ข่อยมดแดงนอนบ่ได้
ข้าวหลามก็มีพี่น้องเอ๋ย โห
นอนใกล้ขวยมดแดงก็นอนได้กันเนี่ย อย่านอนใกล้คนหลายใจ
แล้วนี่ก็เอาบ่
บ่อยากกรอบปานใดเด้อ เพราะว่าน้ำมันมันเหลือน้อยเลย
บ่เป็นหยังครับผม กินได้หมด
บ่กรอบก็กรอบเอาแต่ว่า
ที่ดีว่าจะเฮ็ดกินให้สดๆ ไม่อย่างนี้ผ่านเจ้าบ่อยู่ ผ่านอยู่เจ้าบ่อยู่ รูดไปซื่อๆ ไม่ยังผ่านบ่อยู่ บ่
โอ้ ทีมงานเฮามารายงานว่าไปดักหนูไว้พี่น้องเอ้ย บ่อยู่
บ่เป็นตาได้รบคนบ่นี่ อีกรอบหนึ่ง
มันไปไสเนี่ย
หนูเมามั้ง หนูไม่รู้
หนูนอนอยู่เฮือน
หนูไม่รู้
เออ
หนูเมา
เออ
บ่ได้ห้างไม้บ่
นอนเลย
ฮะ บ่ได้ห้างไม้บ่ บ่ได้ห้างไม้บ่
ห้างแล้ว พอค่อยเฮ็ดใส่พอดีทาง
บาซิวเข้าเหลือแค่นี้ครับพี่น้อง โอ้โห แซ่บบ่แซ่บ
เนี่ยกินหมดเลย
เหลือแค่นี้ครับพี่น้องเอ้ย โอ้โห อันนี้
อันนี้ปลาทัดธง
ทดธง
โอ้ โอ้ ทดธง
เพียบเลยนี่ มากินได้ไหมพาน พานงิ้ว มากินไหมนี่ เจ้าของเป็นคนพายเรือ
อ้ายเป็นคนหา น้องเป็นคนกิน
หมู่เขาเจ้าว่าหนึ่งก๊กมัน
แซ่บบ่ บ่เค็มบ่ รสดีจังหลายนะกิน
เค็มอยู่ แซ่บ คือก็
ฝีมือครัวคุณนงครับ ครัวคุณนงเป็นคนทำ
นี่ก็กินปิ้งหมูอยู่
โอ้โห
โอ้ยน้อยกระทางมันดู
<laughs>
เดี๋ยวมื้ออื่นก่อน มื้ออื่นมีเวลาสิละ
เจอกับทีมงานผู้ใหญ่ยศด้วยครับวันนี้
เข้มบ่
เป็นไง พันงิ้ว สุดยอดบ่
โอ้ย แซ่บ
แซ่บ แซ่บครับ พันงิ้วกินเต็มที่เลยมื้อนี้ เอ้า
มดเดือดครับ
เขามาใส่กระปูนะ ปูป่ะนะ พันงิ้วกินหยัง
ปลา ปลา ปลา
บ่ ปลาหยัง
ปลาดุก
โอ้ย ปลาดุกเพิ่นเอามาใส่เนาะปลานี่
โอ้ย ปลาดุกนี่แหละ ถืกมอง มดเดือด เจ้าเอามาทอด
มื้อนี้กินแต่ปลาทอดมาเลย
เห็นบ่ครับพี่น้องเอ้ยโห สุดยอดเลยครับ
ปลาทอดทง
โอ้ ทอดมาสุดท้ายนี่มันสิแซ่บกว่าหมู่เด้อบัดนี้เด้อ
เมนูจำเป็น
สิพอดี
สิเข้มมั้งน้อง
ตำบักหุ่งก็มี
เข้มยังใช้รสดี เข้มก็เข้มรสดีเท่านั้น
แซ่บหลาย เหลือแต่มะเขือเลน
มะเขือเลนเนาะนี่ บ้านเพิ่นเอิ้นมะเขือเลน บ้านเฮาเอิ้นมะเขือเครือ
คนลาวเอิ้นมะเขือเลน บ้านเฮาเอิ้นมะเขือเครือ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศภาคกลางอะ
บ่
เขือฟ้าภาคกลาง
ข้าวหลามก็มีครับ โอ้ ให้กิน
ภาคกลางเอิ้นมะเขือเทศ บ้านเฮาเอิ้นมะ
กินทอดปลา กินทอดปลากับ
ลาว ลาว
บังข้าวหลาม
บักเลน ลาว
ลาว วางไว้ก็อย่าสูบ
ลาวบักเลน
เออ
กูเห็นอ้วนมาฟัดไอ้สับออกแล้วมาเอายาสูบ
เออ นั่นแหละ มันก็จะบ่ต้องว่า เศร้า จบ
ใส่มัน ใส่เผือก
เผือกสิ
เอากินไหม
นี่ไหม ข้าวหลามเขาเจ้าใส่
เผือก ทอดโคครับ กินได้หมด ทอดกรอบเลย กินได้ฮอดศพมันโห นี่แม่นขี้ปากนะ
กินศพมันบ่
มีมึงทิ่มเลย
มื้อนี้เกียรตินำกินจักหล่อเนาะ คุณเนาะ เกียรติกินนำครับ มานี่
เบอร์เนาะ เบอร์ 13 12
คนทอดก็แซ่บ คนทอดแซ่บ คุณบวร คุณคำตันครับ
คุณคำตัน
ทอดแซ่บเลย
แค่จะเอาเข้าสองเทื่อสามเทื่อก็ยังบ่ได้อยู่
เพราะว่าข้าวหลามใส่เผือก
โอ้ย ค่อยลืม
กูหิวข้าว กูเลยบ่กล้าป้า กูยังบ่แค่เอามือไว้
ดูปากมันนะ มันจะอ้า อ้า อ้าหน่อยจักหน่อย
อ้า อ้า
<laughs>
คักนะหางนิ้วดูสุดท้ายฮะ มันจะกรอบอยู่
ได้แซ่บอีหลีเด้อนี่
พอดี
พอดีตัวน้ำมือครับ
ได้กินจะเฝ้าตาย
กินยากเด้อ โล 150 เด้อนี่
โล 150 พี่น้อง
ปลาทอดทงครับ ได้มาจากบางฮวก ไปใส่มอง
บางฮวก
เขาบ่ได้เลี้ยงนะครับ เลี้ยงบ่ได้ เลี้ยงบ่เป็นนะนี่
ถ้าบางกอล่ะ
บางกอครับ
ตากแดดโล
บางกอก็บ่มีให้เห็นแล้ว บางกอ
ตัวละ 100 บ่เหลียวแลนั่น หากินยาก
ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม
ฤดูกาลเดียวนั่นสิได้กิน
คลิปของเกียรตินำกินนะครับ โอกาสหน้า
แม่น ไอ้ฤดูกาลเดียวเด้นี่ เกี่ยว
เดี๋ยวยำก่อนนะ
ว่าแต่เกี่ยวข้าวดอแล้วได้กินรสอันนี้
โอกาสหน้าถ้าเบิ่งว่าสิพาไป
หันแล้วบ่ได้กินเด้
ไปนำกินนำไผ
หน้าแล้งมาก็บ่มีกินอีก
คายำอยู่เว้าบ่ทันนะ โอกาสหน้าสิพาไปกินนำไผ หรือสิไปหากินนำไผคือเก่าหั่นล่ะ เอ้า เมาแล้วมื้อนี้ นำกินจนเมา เหล้าก็บ่ได้ซื้อ ปลาก็บ่ได้ซื้อ มีแต่กินกับจาวครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์ทางใต้เนี่ยนะครับ ซับสไครบ์ทางใต้อะนะ เห็นบ่ อันมันสิเป็นภาษาอังกฤษดอก แต่สะกดให้บ่เห็นดอก
กดเกิบแดงก็ได้
เออ อันบ่ซั่นก็เกิบแดงบ่
ครับผม เกิบแดง
กดให้หน่อยเด้อ
น้ำยางหรือฟองน้ำ
ลางเทื่อสิไปนำกินแล้วก็สิถือเหล้าไปปันกินดอก
โอ้ น้ำยางหรือฟองน้ำ
ฟองน้ำ ฟองน้ำครับ
ฟองน้ำ บ่มีแต่ซื้อดอกน้ำยางครับ
วะ น้ำยางเครื่องสีเหลือง
เอาละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ ว่าสิไปหากินนำผู้ใดอีกอะ แล้วจั่งพ้อกันครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณคุณพรานด้วย ครับ อ้าว สวัสดีครับ
แซ่บ ก่อนลาคลิปเด้อครับ ปลาทับทงมันๆ เพิ่นว่า
โอเคครับผม คลิปนี้ก็ลากันไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
เตะเล็ก
ซับหน้าซับหลัง
พยายาม